สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและอยู่กับผมเป้พีระยุทธนะครับแน่นอนครับพอเปิดมานะครับเรามีเรื่องราวนำความรู้เกี่ยวกับศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยจากภายในสู่ภายนอกแบบยั่งยืนแล้วทำให้เรามีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุดจริงๆนะครับแล้วเราก็ยังมีเรื่องราวที่เราจะมาเล่าเล่าสู่ผู้ชมทางบ้านนะครับโดยนำเสนอในเรื่องราวของความสวยความงามหรือเรื่องราวของ aesthetic นะครับงามจากภายในแล้วก็มางามภายนอกด้วยสองอย่างมาประสานผสมกันปุ๊บนะครับก็จะทำให้เราดูดีมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนนะครับแล้วก็ฉะไหนเลยนะครับจะไม่ได้ความรู้ถ้าเราไม่ได้พบกับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์แห่งการชะลอวัยและ Makeover นะครับตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอมาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่หมอในเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกระแสที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ใช่
แล้วคนไทยก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้อง
นะครับว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันมีหลาย
อือฮึ
story มันมีหลายเรื่องราวนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของเอ่อเขาเรียกอะไรอะสเต็มเซลล์นะครับแค่เรื่องนั้นหรือไม่ใช่แค่เอ่อทานตัวนี้อะไรอย่างนั้นแล้วทำให้เรามีร่างกายดี
อืม อืม ถูกต้อง อืม ใช่
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลแล้วมีตัวร่วมในหลายเรื่องราว
เออ อือฮึ อืม
นะครับวันนี้ท่านผู้ชมบ้านถ้าได้นั่งฟังได้จบนะครับก็จะได้รับรู้ว่าเรื่องราวตัวหนึ่งที่เป็นการชะลอวัยค่อนข้างดีแล้วทำให้ร่างกายก็สมบูรณ์วันนี้เราจะพูดเรื่องฮอร์โมนดีกว่าไหม
อืม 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 อะฮะ
ฮอร์โมนนี่มีบทบาทเยอะนะ
ใช่
เพราะว่าเห็นหลายคนนะครับพออายุมากขึ้น
อืม
นะครับพอแก่ขึ้นสูงวัยขึ้นนะครับฮอร์โมนเริ่มลดลงลดลง
อืม อา
พบแน่นอนคือเรื่องความชรา
เออ
วันนี้เรามาดูสิครับว่าฮอร์โมนมีผลยังไงบ้างพี่หมอมาศครับผู้หญิงมาคุยเรื่องผู้หญิงต่อเลย
อืม อืม
ฮอร์โมนมีบทบาทมากขนาดไหน
เอ่อ ฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ตัว เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
อืม ครับ
นะครับนะ เอ่อ บทบาทมีความสำคัญมากแค่ไหนเราดูง่ายๆแล้วกัน
อืม
นะ ตอนวัยเด็กๆเนี่ย อ่า เด็กๆเนี่ย เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายจะไม่ต่างกัน
อืมอืมอืม
แต่พอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น
ครับ
สิ่งที่เราพบก็คือว่า เด็กผู้หญิงไปทางหนึ่ง เด็กผู้ชายไปทางหนึ่ง อ่า นั่นก็คืออิทธิพลของฮอร์โมนเพศ ซึ่งผู้ชายก็จะเริ่มมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพศชาย ผู้หญิงรังไข่เริ่ม
อ่า
เอ่อ ทำงานก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน
ครับ
และฮอร์โมนทั้งสองชนิดนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงและฮอร์โมนเพศชายเนี่ย ก็จะทำให้มีรูปร่างลักษณะทางกายภาพรวมไปถึงความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจที่แตกต่างกันทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อืม
สังเกตไหม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพออายุประมาณสัก ห้าสิบ ปี รังไข่ผู้หญิงเริ่มฝ่อห่อเหี่ยว หมดการทำงาน
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเริ่มลดน้อยถอยลงไปจนแทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้มากเท่ากับตอนสมัยก่อนเลยนะ
อืม
ร่างกายก็เหมือนกับซินเดอเรลล่าที่กลับคืนรถฟักทองระเบิดกลับคืนไปสู่สภาพเดิมนะ
อืม ปกติเลย
แล้วก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงแล้วก็เริ่มมีอาการของความแก่ความชราผิวพรรณเหี่ยวแห้งนู่นนี่นั่นเห็นยังว่าฮอร์โมนมีความสำคัญยังไง
อืม โอ้โฮ แน่นอนเลย อย่างงี้พอฟังมา
ในขณะที่ผู้ชายนะครับนะภาวะนี้ไม่เกิดขึ้นรวดเร็วกระทันหันแบบในผู้หญิงแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกว่าที่จะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการนี้บางทีก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ปี
โอ้
ดังนั้นเราจะพบว่าพอผู้ชายและผู้หญิงเข้าสู่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ปี สภาพเหมือนกันเลยเหมือนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเลยบางทีดูไม่ออกเลยนะว่าคนสูงอายุอันนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะลองสังเกตดูจริงไม่จริง
อืม เออๆ
นะมันจะคล้ายๆกันเลยเพราะว่าฮอร์โมนเพศมันก็แทบจะล่วงลงไปนะเหลือแต่สภาพร่างกายที่เป็นแบบนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
บางทีการมีฮอร์โมนเนี่ยมันเหมือนกับมีเสื้อผ้าหรือการเล่นบทบาทใดบทบาทหนึ่งพอใส่ปุ๊บเป็นบทบาทนั้นปั๊บนะนี่คืออิทธิพลของฮอร์โมนนะแต่วันนี้สิ่งที่เราจะเล่าให้ฟังก็คือว่า
อืม
ในความละเอียดอ่อนของฮอร์โมนเพศหญิงนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่บทบาทของสิ่งที่เราเห็นนะ แต่ความไม่สมดุลของเจ้าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเจ้าในตัวเนี่ยก็จะส่งผลให้เอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าลักษณะทางกายภาพที่ไม่เหมือนกันในผู้หญิงแต่ละคนอ่าแล้ววันนี้จะเล่าให้ฟังเพื่อจะไปสังเกตดูด้วยว่าเอ๊ะเราเป็นแบบไหนนะครับนะในผู้หญิงเนี่ยจะมีฮอร์โมนอยู่สองตัวอย่างที่พูดให้ฟังแล้วนะครับก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน ซึ่งเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะมีบทบาทในช่วงแรกนะครับของของการของรอบเดือน
ครับ
ของรอบเดือนคือในรอบเดือนรอบเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับนะเยื่อบุโพรงมดลูกถ้าดูตามนี้นะเยื่อบุโพรงมดลูกจะค่อยๆหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นแล้วก็หลุดลอกออกมาเป็นเลือดประจำเดือนนี่คือหนึ่งรอบเดือนซึ่งเฉลี่ยประมาณ
อะฮะ อืม
ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ วันในผู้หญิงแต่ละคนนะอิทธิพลที่เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวขึ้นเกิดจากเอสโตรเจน
ครับ
เอสโตรเจนไม่ได้มีบทบาทแค่แค่เยื่อบุโพรงมดลูกอย่างเดียวนะยังมีบทบาทอื่นๆนะในแก่การสะสมไขมัน หน้าอกผิวพรรณกล้ามเนื้อสมองหลอดเลือดหัวใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
แต่ที่เราเห็นเด่นชัดที่สุดก็คือ เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวขึ้นแต่เรายังไม่รู้สึกตัว
อืม
นะ แล้วเสร็จแล้วนี่นะครับเพื่อไข่ตกปุ๊บในช่วงกลางของการมีประจำเดือนนะโปรเจสเตอโรนจะหลั่งออกมาโปรเจสเตอโรนที่หลั่งออกมาจะทำให้ให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมีเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงเราเห็นว่าเส้นเลือดเยอะมากเลยทำให้ตรงนี้ดูเป็นเหมือนฟองน้ำเมื่อเทียบกับตรงนี้
อืม ครับ
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้ต้นไม้ก็จะแบบว่าเอสโตรเจนก็คือใส่ปุ๋ยเจริญเติบโต แต่พอโปรเจสเตอโรนมาคือเริ่มออกดอกออกผลเริ่มจะมีลูกละอ่า
อืม
โปรเจสเตอโรนมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่เตรียมเยื่อบุโพรงมดลูกนี้ให้พร้อมสำหรับเวลาที่ไข่ที่ตกมาแล้วเกิดการผสมเนี่ยมันจะได้ฝังตัวแล้วก็มีอาหารเลี้ยง
ครับ
ตัวอ่อน
ครับ
แต่ถ้าเกิดไข่ไม่เกิดการผสม
อืม
นะก็ไม่มีการฝังตัวโปรเจสเตอโรนก็จะหลุดลอกออกมาเป็นเลือดประจำเดือนนี่คือหนึ่งรอบเดือนของผู้หญิง
อืม อืม
โปรเจสเตอโรนไม่ได้มีบทบาทแค่ตรงนี้เยื่อบุโพรงมดลูกอย่างเดียวนะยังมีบทบาทที่สำคัญก็คือว่าโดยรวมมันคือไปเบรกเอสโตรเจนทั้งหมด
อืม
นะที่มันกระตุ้นเพราะการกระตุ้นของเอสโตรเจนมากเกินไปเราเห็นว่าเอสโตรเจนเนี่ยมันเหมือนกับเนี่ยเยื่อบุเจริญเติบโตเต้านมก็ตึงคัดขึ้นอะไรก็เจริญเติบโตหมดเลย
คัด อืม อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราพบว่าเอสโตรเจนที่มันเยอะเกินไปมันจะมีความสัมพันธ์กับอัตราการเกิดซิสในเต้านมมะเร็งเต้านมรวมไปถึงมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกที่ในมดลูกด้วย
ครับ
อ่านี่คือนี่คือเอสโตรเจนดังนั้นโปรเจสเตอโรนพระเจ้าจึงสร้างเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนมาเหมือนรถที่มีคันเร่งและมีเบรกโดยเอสโตรเจนเป็นตัวคันเร่งและโปรเจสเตอโรนเป็นตัวเบรก
เออ เออ เออ
นะ
ๆ
ดังนั้น balance ของเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยจึงมีความสำคัญมากในผู้หญิงผู้หญิงบางคนเอสโตรเจนพอดีพอดีแต่โปรเจสเตอโรนดันน้อยเกินไปทำให้เอสโตรเจนมันเยอะถ้าเปรียบเทียบเหมือนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนฮะ
อืม เอ๊ะ พอคิดได้แล้ว ถ้าเอสโตรเจนมันเยอะ แล้วก็โปรเจสเตอโรนมันเบรกไม่ทันเนี่ย
เออ
น น่าจะอ้วนไหม
เออใช่ถูกต้องนะเปรียบเทียบก่อนเดี๋ยวขอเปรียบเทียบก่อนว่าเอสโตรเจนเปรียบเหมือนเอ่อเอ่ออะไรอะเอ่อรัฐบาลต้องมีฝ่ายเสนอกับฝ่ายค้านถูกไหม
ใช่ไหม เอ อ เออ ๆ
ถ้าฝ่ายเสนอเต็มไปหมดเลยแต่ฝ่ายค้านไม่มีเลยเสนออะไรมาก็ไม่มีใครกล้าค้าน
เออ
นะสมมุติเสนอเอ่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 อนู่นนี่นั่นมาคนก็ไม่ใครกล้าค้าน
เออ
เพราะฉะนั้นเอสโตรเจนมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันก็จะดีสิไม่ไม่ใช่นะน่ากลัวนะครับในขณะเดียวกันถ้าโปรเจสเตอโรนมันจะเยอะคือเสนออะไรมาตบทิ้งตบทิ้งตบทิ้งไม่มีโครงการอะไรใหม่ๆเลย
เออ อืม
เหมือนถ้าโปรเจสเตอโรนมันเยอะเนี่ยก็ไม่ดีดังนั้นในผู้หญิงเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท
อืม
ประเภทแรกคือเอสโตรเจนเด่นประเภทที่สองคือโปรเจสเตอโรนเด่นและประเภทสุดท้ายคือสมดุลทั้งคู่
แต่ส่วนมากจะสมดุลถูกต้องไหมพี่?
ส่วนใหญ่จะสมดุล
อา
แต่ผู้หญิงบางคนไม่สมดุลคือเอสโตรเจนเด่นเรานึกถึงเอสโตรเจนเด่นคือพวกที่มีแต่คันเร่งแล้วไม่มีเบรกหรือเบรกเสียโอ้ยขับชวิชวัตน่ากลัวน่าหวาดเสียวนะในขณะเดียวกันถ้ามีแต่เบรกเคยเห็นไหมรถรถขับไปเบรกเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรก
เออๆ ๆ เออรำคาญเนาะ
เออก็จะไปเออใช่แต่ถ้ารถทั่วไปที่เขาขับตามท้องถนนเนี่ยเขาก็จะขับตามปกตินั้นผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่ายังไงอ่ะมี balance ที่ดีก็เหมือนมีคันเร่งมีเบรกมีคันเร่งเบรกก็เหมือนรถที่ขับทั่วไปแต่รถบางคันในท้องถนนเนี่ยมันโอ้โหชวิชวัตนั่นนะน่ากลัวมากในขณะที่บางคันก็กระดึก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 อยู่อย่างนั้นแหละคือจะไปก็ไม่ไปสักทีนึงมีแต่เบรกเบรกเบรกตลอดอย่างเดียวเลย
อืม กำลังจะคิดถามนิดหนึ่งสิ ถ้าเกิดโปรเจสเตอโรนมันเด่นกว่าเอสโตรเจนเนี่ย
ว่า จะมีอาการอะไร
มันจะมีอาการยังไงอยากรู้
อ่าโอเคมาดูอาการของเอสโตรเจนที่เด่นก่อนดีไหมอ่าลักษณะเอสโตรเจนที่เด่นเป็นอย่างนี้นี่
เออๆๆอ๋อ
นี่เลยผู้หญิงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอสโตรเจนเด่น
อืม ๆ
นะหน้าอกใหญ่สะโพกใหญ่
นี่ไปเจอเคสคนไข้เมื่อวานเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
คือคนอเมริกันส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเอสโตรเจนเด่น
เออ
คนไทยบางคนก็เริ่มมีเราสังเกตเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ
เมื่อวานไปเจอแบบเนี้ย
พวกนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสมีซิสในเต้านมสูง
ครับ
มีโอกาสเกิดความเสี่ยง ของมะเร็งเต้านมและเยื่อบุโพรงมดลูกสูงกว่า
เออ
ผู้หญิงที่เอสโตรเจนไม่เด่น
อา
ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นคนที่ นอนไม่ค่อยหลับเพราะเอสโตรเจนมันทำให้ alert มันเหมือนคันเร่งเลยอะ นอนไม่ค่อยหลับคิดเยอะนะอารมณ์กรี๊ดกราด
อืม อ๋อ
เปรี้ยวปากผู้ผู้หญิงที่ก่อนมีประจำเดือนเนี่ยอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนทั้งหลายเนี่ยเกิดจาก
กระสับกระส่าย
เกิดจากเอสโตรเจนที่มันเยอะและโปรเจสเตอโรนมันค้านไม่พอ
อะฮะ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยหงุดหงิดงุ่นง่านฉุนเฉียวพูดไม่เข้าหูอะไรต่อมีอะไรประมาณอย่างนี้เลย
ครับ ครับ
อืมนะพวกนี้อาจจะมีเลือดประจำเดือนลักษณะของความที่ไม่ balance กันเราจะเห็นได้ชัดเจนที่ตรงเลือดประจำเดือน นะเลือดประจำเดือนไม่ค่อยสม่ำเสมอมาเยอะเกินไปมาน้อยเกินไปนู่นนี่นั่น
อ๋อ นี่คือภาวะของเอสโตรเจนเด่นเลย
ใช่เพราะว่าเยื่อบุโพรงมดลูกมันเป็นตัวแทนของ
อะฮะ
การการอะไรกระตุ้นด้วยเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนในตัวไง
อืม
ดังนั้นบางทีอาการภายนอกเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยแต่ภายเอ่อไอเยื่อบุโพรงมดลูกจะเป็นตัวเด่นชัดที่สุด
ครับ
อ่าเรานึกถึงเอสโตรเจนกระตุ้นเยอะๆมันก็หนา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 แต่มันไม่แบบหลุดลอกออกมา
อืม
ถ้ามันหลุดลอกมาทิ้งก็ออกมาตูมเยอะๆเลยนี่คือลักษณะของเอสโตรเจนที่เด่น
อืมที่เขาบอกเวลามาแล้วมาเยอะมาก
ใช่พวกนี้เนี่ยเอสโตรเจนเนี่ยทำให้เกิดการสะสมเนื้อเยื่อไขมันแล้วความแปลกอย่างหนึ่งคืออะไรว่าเนื้อเยื่อไขมันสร้างเอสโตรเจนได้อีก พอยิ่งสร้างเอสโตรเจนได้อีกเอสโตรเจนก็ยิ่งเยอะ
อา มันก็ยิ่งทวีคูณน่ะสิ อย่างเงี้ยพี่
ใช่จากรังไข่มาก็เยอะอยู่แล้วมาจากเนื้อเยื่อไขมันยิ่งเยอะอีกดังนั้นคนกลุ่มนี้อ้วนแล้วอ้วน unlimited
อืม Edition เลย
นะคือแบบว่าเออเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะจะผอมกับเขาสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็จะมีช่วงล่างสะโพกที่ใหญ่อืมนะ
แหมตรงหมดเลยเนี่ย
เออบางทีเขาก็บอกว่าลักษณะเอสโตรเจนเด่นเนี่ยเหมือนกับนางนางร้ายนางอิจฉาในละคร
อืม
นะพวกนี้จะต้องรูปร่างบึ๊บบับบึ๊บบับหน้าอกใหญ่อารมณ์กรี๊ดกราดปี๊ดปาดไม่สงบอยู่นิ่งอะไรอย่างนี้นะเอ่อผู้หญิงส่วนใหญ่พออายุสามสิบปีขึ้นไปมีโอกาสจะเกิดได้สูงเพราะว่าความไม่สมดุลของการตกไข่นั่นเองนะ
อืม
แล้วก็เริ่มอ้วนขึ้นนะมีอาการปวดท้องเมนปวดประจำเดือนหงุดหงิดงุ่นง่านฉุนเฉียว
อืม
นะตรงกันข้าม ถ้าผู้หญิงคนนี้โปรเจสเตอโรนเด่น อะไรจะเกิดขึ้น
นิ่งเฉยเรียบร้อย
นิ่งเงียบเต้านมเหี่ยวตัวเล็กผอมบาง ง่วงนอนบ่อยซึมเศร้าอารมณ์สงบเสงี่ยม
แต่ แต่พูดถึง
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนนางเอกคนไทย
พูดถึงว่าถ้าเป็นผู้หญิงแล้วให้เลือกนะ ขอเป็นโปรเจสเตอโรนดีกว่า
ขอโทษเด่นนะ
ถ้าเอสโตรเจนแล้วมันอ้วนอะ
เอสโตรเจนเด่น
แต่จริง ๆ แล้ว balance ดีกว่า
เออ balance ดีที่สุดนะ
เออ
balance ที่สุดเอสโตรเจนเด่นไม่ได้เกิดเฉพาะในผู้หญิงนะครับเกิดในผู้ชายด้วยนะในผู้ชายเป็นยังไงผู้ชายมีเอสโตรเจนนะบางคนนะไม่ได้มีรังไข่นะเกิดจากเนื้อเยื่อไขมันนี่แหละมันทำให้เผาผลาญเทสโทสเตอโรนเพศชายเปลี่ยนให้กลายเป็นเพศหญิง
ครับ อืม อืม ครับ
มักจะพบในผู้ชายอายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปก็จะเริ่มมีปัญหาอ้วนขึ้นมีพุงเห็นไหม
อืม อืม
พวกนี้เอสโตรเจนเด่นลักษณะออกมาชัดเลยแล้วไขมันที่อยู่ในตัว
อืม แล้ว ผู้ชายมีเอสโตรเจนด้วย
มีสิเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเนื้อเยื่อไขมันมันสร้างเอสโตรเจนได้ไงแล้วมันสร้างจากการที่เปลี่ยนเทสโทสเตอโรนที่เป็นเอสโตรเจน
อ๋อ๋อ
ดังนั้นฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันกลายเป็นเอสโตรเจนเยอะขึ้นนะ
เพราะว่าไขมันสะสม
ไขมันสะสมใช่ แล้วยิ่งมีไขมันสะสมก็ยิ่งสร้างเอสโตรเจนมาก
อ๋อ
ก็อ้วน unlimited อีกเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะพวกนี้ก็จะอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเพราะเทสโทสเตอโรนมันลดลงนะมีเอ่อพวกมีพวกอะไรอ่ะมีพวกไขมันตามหน้าท้องนมโต
เออ
นี่คือลักษณะแบบนี้
เออเทสโทสเตอโรนลดไปอีก
เออใช่นะหงุดหงิดเอ่อเอ่อรุนน่านฉุนเฉียวนะ
อ๋อ
ปัญหาของเอสโตรเจนไม่ได้มีแค่นี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกนะ
อืม
เอสโตรเจนในตัวเรื่องหนึ่งเอสโตรเจนภายนอกอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าเกิดเรามีภาวะเอสโตรเจนเด่น เราจะลดยังไงเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาเจอกัน
อืม อ่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับกับเรื่องราวดีๆสาระดีๆแบบนี้กับ Anti-Aging by หมอมาศในภาวะต่อไปครับช่วงหน้าเอสโตรเจนเด่นทำยังไงดีเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ